สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรขายยาของเจ้าแม่แดนใต้ Queen of the South ความเดิมตอนที่แล้วคือการยึดอำนาจของกามิล่า เธอจงใจสั่งฆ่าเอลิก บีบให้มานูเอลเปิดสงครามกับเอบิฟาเนียล ผลที่ออกมาเป็นไปตามคาด เอบิฟาเนียลไม่สามารถตอบโต้ได้ นั่นเพราะเขากำลังอยู่ในช่วงการเลือกตั้ง และท้ายสุดกามิล่าก็ฉวยโอกาส ยึดอำนาจทั้งหมดมาจากเอบิฟาเนียล แทนที่จะจบแค่นั้นแต่ไม่ ในเมื่อเป็นเจ้าของไม่ได้ เอบิฟาเนียลก็ใช้อำนาจทางการเมืองทำลายทุกอย่างทิ้ง กำลังมองหาแอปสตรีมมิ่งเจ้าดังอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำให้ลองนี่ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาใหม่เริ่มต้นที่ 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่อง รับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย ใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะ เรามีกิจกรรมให้ลุ้นกันแบบจัดหนัก แจกจริง 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจเชิญกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา NF Theater เปิดซีซั่นด้วยคำแนะนำของเตเรซ่าในอนาคต คุณเคยได้ยินคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวบ้างหรือเปล่า บอกเลยว่ามันไม่จริง เตเรซ่าปกครองอาณาจักรขายยาข้ามชาติ มีทุกสิ่งได้ตามปรารถนา เดี๋ยวนี้พวกโรงแรม5ดาวที่เธอเข้าพัก มันโคตรดีกว่าเตียงเน่าๆ สมัยที่เธอเป็นเด็กส่งของ เสื้อผ้าราคาแพงก็ต้องดีกว่าเสื้อลายตารางธรรมดา และหนึ่งในสิ่งที่เตเรซ่าได้เรียนรู้จากธุรกิจนี้ ก็คือคุณไม่มีทางได้ทุกอย่าง วันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่างการเอาตัวรอดกับหัวใจตัวเอง คุณอาจคิดว่ามันง่าย และมันจะน่ากลัวมากเวลาที่มันง่ายขึ้นมาจริงๆ กลับมาที่ช่วงเวลาปัจจุบัน ทันทีที่เอบีฟาเนียลได้อำนาจ เขาก็เริ่มกวาดล้างแก๊งค้ายาอย่างบ้าคลั่ง สร้างชื่อเสียง สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง แต่จุดประสงค์หลักๆ คือเขาไม่อยากให้กามิล่าได้มันไป สถานการณ์ตอนนี้บีบให้กามิล่าอยู่ในเม็กซิโกต่อไปไม่ได้ เธอจำเป็นต้องหาที่ที่ปลอดภัย เพื่อกบดานจากอำนาจของเอบีฟาเนียล ในระหว่างการหลบหนี กลุ่มของเตเรซ่าก็มองไปเห็นรถคันหนึ่งที่ขับตามมา แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ กลุ่มคนลึกลับมาพร้อมอาวุธปืนจัดหนักจัดเต็ม พวกเขาขาดแค่โอกาสลงมือ แน่นอนว่าเรื่องแบบนั้นคงไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้น โปเตส่ง AK ให้เตเรซ่าเพื่อให้เธอพิสูจน์ว่าหลังจากนี้จะไม่มีความปราณีใดๆ ทั้งสองเปิดกระจกโผล่ออกมานอกตัวรถ ตามโดยกระหน่ำยิงใส่รถที่พยายามไล่ตาม กระสุนจาก AK 2 กระบอกบีบให้คนขับรถต้องหักหลบ และรถของพวกเขาก็เสียหลักจนร่วงข้างทาง นั่นเปิดโอกาสให้กลุ่มของเตเรซ่าหลบหนีไปยังจุดขึ้นเครื่อง บินหนีออกจากเม็กซิโกได้อย่างปลอดภัย ทีนี้คุณก็คงสงสัยกันไม่เบาว่ากลุ่มที่ตามล่าเตเรซ่าเป็นใครกันแน่ พวกเขาคือหน่วยปราบปรามยาเสพติดหรือ DEA นี่คือผลพวงจากการที่กามิล่าไปหาเรื่อง DEA ก่อน และมันจบไม่สวยแน่ สถานการณ์หลังจากนี้ของกามิล่ามันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เธอมีบ้านเป็นสิบๆหลัง แต่จะไม่มีที่ไหนปลอดภัยจากเอบิฟาเนียลอีกต่อไป นอกจากบ้านที่แอบซื้อจากนายหน้าที่ถูกจับเข้าคุก กลุ่มของกามิล่าจะใช้ที่นี่เป็นแหล่งกบดาน สถานการณ์ด้านการเงินก็น่าเป็นห่วง พวกเขาเหลือเงินสดอยู่แค่ 500,000 ดอลลาร์เท่านั้นเอง ส่วนทางด้านของกูเอโลผมบอกได้อย่างหนึ่ง เขามีชีวิตรอดถึงทุกวันนี้เพราะ DEA และใช่ ตอนนี้เขาอยู่ในฐานะของแหล่งข้อมูลคนสำคัญ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา กูเอโลให้เบาะแสพ่อค้ารายย่อยกับ DEA ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติ จนกระทั่งกามิล่าสั่งบุกโจมตี DEA เพื่อชิงตัวพันโทคืนให้มานูเอล ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ DEA จะเค้นถามข้อมูลของกามิล่าให้มากขึ้น บุคคลสำคัญในหน่วยจะมีอลอนโซกับหัวหน้าของเขาฟินเนอร์แมน อลอนโซเปรียบเสมือนมันสมองของทีม เขาฉลาดไหวพริบดีมาก แต่ฟินเนอร์ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คงเป็นเลือดและกระสุน เขาตรงไปตรงมาถนัดใช้แรง มีความมุ่งมั่นเป็นเลิศ เป้าหมายของเขาคือการล้างแค้นให้กับลูกน้องที่ถูกฆ่า ทีนี้ให้เบาะแสที่อยู่ของกามิล่ามา ก่อนที่ฟินเนอร์จะแฉว่ากูเอโลยังมีชีวิตรอด แถมยังเป็นสายตำรวจ กลับมาที่ความสูญเสีย ถ้าจะให้พูดตรงๆกามิล่าเสียไปทั้งหมด ถูกนายหน้าจัดหาสินค้าลอยแพ ไม่มีแหล่งผลิต ไม่มีคนส่งสินค้า แถมตอนนี้ยังมี DEA มาคอยตามติด มีแต่เรื่องให้ปวดหัว แต่ในความโชคร้ายก็ยังพอมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง นั่นก็คือสมุดปกแดง หากกามิล่าจะทำสงครามกับเอบีฟาเนลจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินคือสิ่งจำเป็น และวิธีหาเงินเดียวที่พวกเขาถนัดมากที่สุด นั่นก็คือการลักลอบขายยา มีอย่างหนึ่งที่เตเรซาสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือสัญลักษณ์ KG กับมงกุฎ ถ้าจะให้เดา นั่นคือรหัสแทนชื่อ คนลักลอบขนสินค้าของเอบีฟาเนียล มันย่อมาจากคิงจอร์จ กามิล่าเองก็เคยได้ยินชื่อนั้นมาบ้าง ข้ามฟากมาที่เม็กซิโก อิซาเบล ลูกสาวของกามิล่า เธอเลือกแล้วที่จะมาอยู่กับคุณพ่อ กามิล่าก็เลยจำเป็นต้องปล่อยเธอ ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่การมาของพันเอกกอเตส เขาเริ่มจากคำขอบคุณที่ผู้ว่าการรัฐคนใหม่ให้เบาะแสเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายา จนนำไปสู่การบุกทลาย แต่พันเอกไม่ได้โง่ขนาดนั้น เขารู้อยู่แล้วว่าเอบีฟาเนียลเพิ่งทรยศพวกพ้องตัวเอง ตลอดอาชีพทหารของเขาไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้บ่อยมากนัก และแทนที่พันเอกจะหาทางสร้างผลงานในกองทัพอย่างยุติธรรม เขากลับใช้ทางลัด บีบให้เอบิฟาเนียลรวมมือกันในระยะยาว และสร้างธุรกิจในแบบที่ไม่มีใครเคยทำได้ ที่คุณเห็นอยู่นี้คือฐานที่มั่นของคิงจอร์จ ก่อนเข้าพบราชา เจมส์กับเตเรซาก็ต้องโดนปลดอาวุธเป็นธรรมดา ไม่ปล่อยให้รอนาน คิงจอร์จก็คือไอ้บ้าคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่บนเรือพร้อมกางเกงในตัวโปรด เขาไม่ชอบใจนักที่แขกใส่ชุดไม่เข้าธีม ก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปเอาบิกินี่สีทองมาให้แม่สาวใส่ แต่ช่างเรื่องนั้นเลยครับ กามิล่าส่งพวกเธอมาที่นี่ ในครั้งแรกคิงจอร์จไม่เชื่อ เพราะหากกามิล่าส่งสองคนนี้มาจริง เธอจะต้องส่งของกำนันมาด้วย ทุกคนรู้ดีว่าการเข้าพบราชาโดยไม่มีของกำนันมันเสียมารยาท เว้นแต่แม่สาวคนนี้คือของกำนัน ความขี้เล่นของคิงจอร์จทำเอาเตเรซ่าเริ่มหมดความอดทน เดินไปขโมยปืนมาจ่อเอาดื้อๆทีนี้ก็ได้เวลาคุยกันสักที เรามาหาเซซ่ากันบ้าง เขาเอาตัวรอดจากการเช็คบิลของกามิล่ากลับมาหาลูกพี่ได้อย่างปลอดภัย ช่วงแรกเซซ่าก็โม้ไปเรื่อยว่าถ้ากามิล่าอยากจะเล่นเขาจริงๆ ต้องขนมาให้เยอะกว่า 10 คน แต่ประเด็นก็คือเอบีฟาเนลไม่ชอบวิธีการของพันเอกกอเตส เขาคิดว่าตัวเองมีเขี้ยวเล็บที่สามารถสร้างผลงานจากการโค่นแก๊งค้ายาได้ เราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราจัดการกับพวกโลภมากยังไง และก่อนจะแยกย้ายเอบีฟาเดลเหมือนจะมีคำถามนิดหน่อย นายคิดว่าเน็กไทเส้นนี้เป็นยังไงบ้าง เซซ่ารู้จักเอบีฟาเนลมานาน สนิทมากพอที่จะพูดความในใจไปแบบตรงๆ ผมชอบแบบมีลายมากกว่าน่ะ กลับมาที่การต่อรอง ยังจำบริษัทเรือลากอวนที่กามิล่าให้เตโอซื้อไว้ได้ไหมครับ เตเลซ่าเสนอให้ใช้เรือพวกนั้นในการส่งสินค้า แต่คำถามก็คือคิงจอชก็มีเรืออยู่แล้วทำไมต้องใช้ของเตเลซ่า เท่าที่เจมบอกได้ บริษัทของกามิล่าจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มันปลอดภัยกว่าหลายเท่า ส่วนคุณภาพสินค้าไม่ต้องพูดถึง แค่ได้ลองก็ทำเอาคิงจอชแทบดิ้น เข้าเรื่องสำคัญเลยดีกว่าคิงจอชไม่อยากได้เรือของกามิล่า ไม่ต้องการสินค้าของกามิล่า ไม่เอาอะไรทั้งนั้นสนใจแค่สาวๆ และก่อนที่โอกาสสุดท้ายจะหลุดมือ เตเลซ่าก็บอกข้อเสนอที่เขาไม่มีวันปฏิเสธได้ เรือลากอวนทำความเร็วได้สูงสุด 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเร็วกว่า 20%ขนสินค้าได้มากกว่า 3 เท่า ส่งของให้เราคุณจะได้ส่วนต่างเพิ่ม กำไรเพิ่ม ความเสี่ยงน้อยลง ตัวเลขพวกนี้ทำเอาคิงจอชหวั่นใจได้ไม่เบา เขาถามกลับมาว่ารับประกันตัวเลขพวกนั้นได้หรือเปล่า เรื่องนั้นเตเลซ่าคงตอบไม่ได้ แต่เธอจะให้เขาเห็นกับตา ลองใช้เรือของเราก่อนครั้งหนึ่งแบบฟรีๆ ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องตกลง ข้อเสนอนี้มันได้ใจคิงจอสไปเต็มๆ เขาแซวกลับมาว่าถ้าไอนาหล่อนี่ไม่ได้เธอไปแล้วก็ ฉันคงให้เธอมาเป็นราชินี สรุปว่าคิงจอสสนใจภายใต้เงื่อนไขอีกอย่าง แบบว่าให้ช่วยอะไรหน่อยนะ เขากำลังมีปัญหากับคู่ค้าคนหนึ่ง หมอนั่นติดเงินเรา แค่ได้ยินเตเลซ่าก็ไม่อยากเอาด้วยแล้วครับ เธอไม่อยากให้ต้องมีคนตาย แต่ไม่ต้องห่วงแค่เรียกมาคุยเฉยๆ แบบราชากับคนรับใช้อะไรทำนองนั้น ถึงจะบอกว่าคุยเฉยๆ เตเลซ่าก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี เธอรู้อยู่เต็มอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยจบสวย คนที่จอชต้องการตัวคือโรลันโดลีโอ เคยโดนจับ3ครั้ง รอยสักที่คอมันเป็นของแก๊งที่โหดสุดในฮิวสตัน คนแบบนี้ไม่ยอมมาดีๆแน่ ข้ามฟากมาที่พ่อครัวโปเต วันนี้เตเลซ่าออกไปทำงาน เขาเลยไม่ค่อยมีอะไรทำ ตอนนั้นกามิล่าก็แค่มาถามเล่นๆว่าบ้านใหม่ของเธอเป็นยังไงบ้าง ซึ่งโปเตก็ตอบไปตรงๆ ไม่ได้แย่แต่เคยเห็นที่ดีกว่านี้ ที่มันตรงขนาดนี้เพราะเขาไม่ใช่คนประจบประแจ แต่ประเด็นก็คือกามิล่าอยากจะให้เขานัดเอบีฟาเนียลออกมาเจอหน่อย บอกว่าเรามีสมุดนั่น แน่นอนว่าโปเตไม่มีเหตุผลต้องปฏิเสธ เขาโทรหาเอบีฟาเนียล ไม่มีเหลี่ยมไม่เล่นแง่ ย้ายฝั่งก็บอกว่าย้ายฝั่ง การที่กามิล่าไปเปิดศึกกับ DEA นั่นคือความผิดมหันต์หน่วยงานนี้ไม่เหมือนตำรวจปกติ พวกเขามีอาวุธ มีกองทัพที่ถูกฝึกมาเพื่อการรบ อย่างเดียวที่พวกเขาไม่มีคือความปราณีต่อแก๊งค้ายา ฟินเนอร์กับทีมของเขาได้เบาะแสจากกูเอโล และมันนำพากองทัพ DEA ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อเตรียมอาวุธกันครบมือแล้วก็บุกทันที น่าเสียดายที่พวกเขามาช้าเกิน จุดนี้คือโกดังกระจายสินค้าเก่าของกามิล่า ไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ผมรับประกันได้เลยฝ่ายเจ้าหน้าที่ DEA ไม่จบแค่นี้แน่ การหาตัวโรลันโดนั้นไม่ยาก แค่คุณมาที่โบสถ์ที่เขาชอบมาเป็นประจำ เมื่อก่อนเขาเป็นนักเลงก็จริง แต่นักโทษหลายคนที่พ้นคุกต่างก็พยายามหาความสงบสุขให้กับชีวิต และวิธีที่ดีที่สุดหนีไม่พ้นการเข้าหาพระเจ้า ส่วนวิธีลักพาตัวก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ แค่ถือปืนไปจ่อหัว ปลดอาวุธออกจากมือ แล้วก็ลากขึ้นรถไปแบบดื้อๆ ระหว่างพาตัวโรลันโดไปส่งให้คิงจอร์จเขากับเตเรซาก็ได้คุยกันนิดหน่อย เขาอยู่ในคุกมาหลายปี และมันทำให้เขาได้มุมมองใหม่ๆ โรลันโดรู้ดีว่าเส้นทางที่เขากำลังเดินทางไปมันจะจบยังไง ตลอดชีวิตเขาใฝ่หาถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จนวันหนึ่งเขาก็เริ่มปล่อยวาง และสิ่งที่อยู่ในดวงตาของเตเรซามันทำให้เขาคิดถึงตัวเองในตอนนั้น เธอสูญเสียมามาก แต่เธอยังมีความหวัง หัวใจของเธอมีความดี แต่เธอจะแบกรับเรื่องราวได้เยอะแค่ไหนกันล่ะ และนี่จะเป็นครั้งที่สาหัสมาก เธอคิดผิดแล้ว ความเจ็บปวดและโศกเศร้าจะไม่มีวันหายไป ทุกสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเราน่ะ มีราคาที่ต้องจ่าย เธอเชื่อในพระเจ้าบ้างไหม บทสนทนาของทั้งสองจบลงก็ต่อเมื่อเจมส์ขับรถมาถึงเรือของคิงจอร์จ โรลันโดพยายามดึงความเป็นคนดีในตัวของเตเรซาออกมา น่าเสียดายที่คำพูดชักจูงของเขามันยังไม่มีพลังมากพอ ข้อตกลงระหว่างคิงจอร์จนั้นจบลงด้วยดี เขาเอาด้วย อีกฟากหนึ่งเป็นการเผชิญหน้าระหว่างเอบิฟาเดียลและกามิล่า ณ เวลานี้ทั้งสองได้เปิดสงครามกันแบบเต็มตัว กามิล่าเปิดประเด็นเรื่องสมุดปกแดงไปตามตรง หากเอบิฟาเนียลคิดจะตามล่า กามิล่าจะใช้ทุกอย่างในสมุดเพื่อโค่นล้มเอบิฟาเนียล มันน่าตลกตรงที่ว่ากามิล่าไม่เหลืออะไรแล้ว เอบิฟาเนียลจึงไร้ซึ่งความเกรงกลัว อีกอย่างเขามีอะไรที่เด็ดกว่า หากกามิล่ายืนยันจะแยกทางก็ต้องขอเสนอสนธิสัญญาสงบศึกใบใหม่ หรือเรียกง่ายๆก็คือใบหย่า แค่เซ็นเอบิฟาเนียลก็จะเลิกยุ่งกับเธอไปตลอดกาล มันน่าสนใจตรงที่ว่ากามิล่าไม่ยอมเซ็น อาจมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า อันนี้ยังไม่เปิดเผย กามิล่าเลือกทำสงครามดีกว่ายอมทำตามความต้องการของเอบิฟาเนียล เพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับการเดินเรื่องธุรกิจกับคิงจอร์จ กามิล่ามีรางวัลที่เตเรซาเคยต้องการ นั่นก็คือตัวตนใหม่กับเงินก้อนหนึ่งไว้ใช้สำหรับการตั้งตัว ซึ่งเราก็ต่างรู้กันดีว่ามันเลยจุดนั้นไปไกลแล้ว กามิล่าเสียเพื่อนรักเพียงคนเดียว เธอจะไม่มีวันวิ่งหนีอีกต่อไป ทางเลือกนี้ของเตเรซาไม่ต่างอะไรกับดาบสองคม ข่าวการตายของโรลันโดนั้นแพร่กระจายไปทั่ว เพราะหลังจากที่เขาพ้นโทษเขากลับเป็นคนดีของสังคม เตเรซาในอนาคตได้สอนกับตัวเองในอดีตไว้ว่า จะเมตตาก็สายเกินไปแล้วนะว่าไหม มันจำเป็นต้องทำและเธอทำได้ดี หลับให้สบายนะ ปิดท้ายตอนนี้กันที่เอบิฟาเนียลพันเอกกอเตสเรียกเขามาพบที่บ้านพัก เสิร์ฟมื้อค่ำด้วยทาโก้สูตรเด็ด เนื้อสดๆใหม่ๆเลย แค่ได้ลองก็ต้องยอมรับว่าของดีจริง แต่ส่วนสำคัญมันอยู่หลังจากนี้ วันนี้เซซ่ามาหาพันเอก พวกเขาพูดคุยกัน เซซ่าพูดซะส่วนใหญ่ แต่เหมือนจะกรีดร้องซะมากกว่า ร้องเหมือนหมูสกปรก เหงื่อไหลย้อยและโดนย่างเกลี่ยม ที่เซซ่าต้องมาจบชีวิตอย่างน่าอนาถก็เพราะสิ่งที่เจ้านายมันสั่งให้ทำ นี่ถือเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นน้ำตาของเอบิฟาเนียล เขาพลาดตั้งแต่สั่งฆ่าพันเอก หลังจากนี้เอบิฟาเนียลต้องทำงานกับพันเอก รักษาตำแหน่งในแก๊งค้ายาเอาไว้ และดื่มฉลองให้กับธุรกิจของเรา ต่อเนื่องกันในตอนที่ 2 เปิดเรื่องมาที่เจมส์กับมานูเอล เขาเดินทางมาพบเพื่อพูดคุยเรื่องธุรกิจสำคัญ ช่วงแรกเป็นการประทะฝีปากกันนิดหน่อย มานูเอลได้ยินชื่อเสียงของเจมมาพอตัว เขาก็เลยอยากลองของ ผลที่ออกมาก็อย่างที่เห็น ก็แค่ขำๆนั่นแหละครับ เข้าประเด็นสำคัญเลย ในตอนนี้กามิล่ามีคนลักลอบที่เก่งที่สุดอยู่ในมือ ขาดก็แต่แหล่งสินค้าคุณภาพ และแก๊งคิมิเนสที่เป็นพันธมิตรสามารถอุดช่องโหว่นั้นได้ หากว่ากันตามสถานการณ์มานูเอลญาติดีต่อกามิล่าก็จริง แต่การที่เธอถูกเอบิฟาเนียลตามล่า มันทำให้มานูเอลเกิดความกังวล เขาจะขายสินค้าให้ภายใต้เงื่อนไขหนึ่งข้อ นั่นก็คือจ่ายสดเท่านั้น ทางด้านกามิล่ากับเตเรซาก็เดินทางมายังงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยครับ ลุงคนนี้คือโคลแวนเจ้าของบริษัทที่เตโอทำงานอยู่ อิทธิพลของเขานั้นไม่ธรรมดา แต่การมาครั้งนี้เป็นแค่การทำความรู้จักกันเฉยๆ ซึ่งลุงแก่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญแน่นอน รายละเอียดเล็กน้อย การที่ DEA ไปรื้อโกดังเก่าของกามิล่า เธอต้องสงสัยอยู่แล้วครับ ว่าพวกนั้นหาโกดังของเธอเจอได้ไง กามิล่ามุ่งเป้าไปที่เตโอ คนที่อยู่วงนอกสุด เรียกเข้ามาเช็คเครื่องดักฟัง และแน่นอนเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นกูเอโลตั้งหากแค่ยังไม่มีใครรู้ ในขณะที่ต่างฝ่ายต่างแยกไปคุยธุระของตัวเอง เตเรซาก็มองไปเห็นแขกในงานคนหนึ่งที่เธอรู้สึกคุ้นหูคุ้นตา เธอตัดสินใจเดินตามเขาไปจนได้พบกับความจริง กูเอโลแฟนหนุ่มที่ลากเธอเข้าวงการยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองไม่ได้พูดคุยอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้อารมณ์เป็นเครื่องแสดงความรู้สึก ไม่ว่าจะผ่านเรื่องเลวร้ายมาขนาดไหน เตเรซาก็ยังรักกูเอโล แต่มันถึงเวลาแล้วสำหรับความจริง กูเอโลมีปัญหากับเอบิฟาเนียลเขาเลยต้องหนีไปจากกูเลียกัง เขาไม่มีทางเลือกจริงๆ และที่แย่ไปกว่านั้น ตอนนี้กูเอโลทำงานให้ DEA ใช่แล้วเขาเป็นสาย ถึงจะฟังดูเหมือนคนทรยศ แต่เรื่องนี้มีที่มาที่ไป เอาเป็นว่าทั้งสองไม่มีเวลาปรับความเข้าใจกันมากนัก หากกาบิล่าไม่เห็นเข้ามันคงจบไม่สวย และก่อนแยกย้ายกูเอโลได้ทิ้งสถานที่นัดพบไว้ให้กับเตเรซา หากมีโอกาสเขาอยากจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดกับเธอ จากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก เตเรซาและกามิล่ากลับมายังที่กบดาน แต่ในจังหวะที่เผลอ เตเรซาก็โดนชาร์จจากทางด้านหลัง ครั้งนี้เป็นแค่การตักเตือนจากโปเต อยู่ในที่ปลอดภัยไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัย แล้วปืนที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าก็จะช่วยอะไรเธอไม่ได้ ชุดพวกนี้ถ้าเธอตายมันก็ไร้ซึ่งความหมาย เรามาเข้าเรื่องธุรกิจกันดีกว่า ปัญหาในตอนนี้ไม่ใช่เส้นทางการขนส่งสินค้า หากแต่เป็นเงินสดที่จะเอาไปซื้อของจากมานูเอล เท่าที่กามิล่าเล็งไว้คืองานแข่งม้าของพวกแก๊งขายยา การแข่งจะเปลี่ยนเจ้าภาพทุกปี มีเงินหมุนเวียนเป็นล้านๆกามิล่าต้องมีเงินเพื่อซื้อสินค้าและเราจะขโมยจากพวกเขา ปัญหาคือการจะเข้าร่วมงานนี้ได้ต้องมีอย่างน้อย1 ล้านดอลลาร์ จากนั้นเงินสดจะถูกนำไปที่ห้องเก็บเงิน คนนับเงินในห้องจะตรวจเช็คโดยการชั่งน้ำหนัก แล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องนับ ดูว่ามันเป็นของจริงไหม แผนก็คือพวกเราจะเข้าไปขโมยเงินที่อยู่ในห้องเก็บ แต่เตเรซาจะไม่ทำแบบนั้น เธอจะไม่ขโมยเงิน ถ้าเราแทงม้าถูกตัวเราก็ได้เงินแล้ว แถมยังได้มากตามต้องการจากแต้มต่อ ส่วนปัญหาเรื่องเงิน ตอนนี้กลุ่มของกามิล่ามีอยู่แค่ 500,000 ขั้นต่ำคือ1 ล้านยังไงก็ไม่พอ ซึ่งไม่ต้องห่วง แค่เราต้องทำให้มันดูเหมือนเงินล้าน หน้าที่ในตอนนี้แบ่งกันอย่างชัดเจน เตเรซาทำเงินปลอม ส่วนโปเตเขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกม้าเป็นพิเศษ เขามีสูตรทำน้ำตาลที่จะลดแรงกระตุ้นของพวกมัน แต่ถ้าม้าตัวนั้นแพ้หรือโดนจับได้ว่าเราใช้เงินปลอมในการเดิมพัน ก็แค่ตายกันหมด ตัดภาพมาที่งานแข่งม้าของแก๊งค้ายา ปีนี้มานูเอลเป็นเจ้าภาพ ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปทำงานของตัวเอง เตเรซากับโปเตมาที่โซนคอกหมา แต่ละแก๊งจะส่งผู้หญิงไปอวยพรพวกหมาก่อนที่มันจะเริ่มแข่งขัน มันเป็นธรรมเนียมน่ะ ส่วนเจมส์ก็มาที่กระดานเพื่อดูว่าหมาตัวไหนมีโอกาสชนะน้อยที่สุด เท่าที่เห็นเจ้าบลังโก้คือบ๊วยของสนาม หากมันชนะพวกเขาจะทำเงินได้มากกว่าที่ลงไปถึง 12 เท่า จากนั้นเขาก็ส่งข้อมูลนี้ไปให้เตเรซาใช่แล้วเจ้าบลังโก้หมาขาวหมายเลข 3 และในขั้นต่อไปเตเรซาเดินไปหาสาวๆ โปเตเดินไปสลับน้ำตาลให้หมา เธอถามกับสาวๆว่าจะไปป้อนน้ำตาลให้ม้าเหรอ น่าสนุกจัง แต่ไม่ว่ายังไงอย่าป้อนให้ม้าตัวสีขาวนะ มันดุมาก เตเรซาก็แค่มาแหย่เล่นๆแหละครับ ผิดกับโปเตที่การแหย่ของเขามาหลุดโลกไปหน่อย เจ้าม้าสีขาวมันดุมาก มันจะกัดมือพวกเธอขาด เผลอๆขาดทั้งแขนเลย ขั้นตอนการป้อนน้ำตาลเป็นไปตามแผนที่พวกเขาวางไว้ หญิงสาวที่โดนแกล้งเธอกลัวไปเลยครับ แต่ปัญหาก็คือมีเด็กคนอื่นทำน้ำตาลร่วง เท่ากับว่ามีม้าสองตัวที่ไม่ได้กินน้ำตาลลดแรงกระตุ้น เจ้าบลังโกกับม้าเบอร์4ในตอนนั้นโปเตรู้ตัวทันทีว่าพวกเขาได้ซวยแน่ ซึ่งคนที่ซวยไปก่อนหน้าแล้วก็คือเตเรซาเธอดันไปเจอกาซิยาสเพื่อนร่วมธุรกิจของเอบิฟาเนียล ก่อนหน้านี้เตเรซาไปขู่เขาเรื่องสมุดปกแดงไว้ครับ กาซิยาสโดนต้มซะเปื่อยก็ต้องหมั่นไส้เตเรซาเป็นธรรมดา 2 นาทีก่อนเริ่มการแข่งขัน เจมส์ก็ได้แบกเงินสดยัดไส้เดินเข้ามาแทงเจ้าบลังโกในอัตราส่วน1 ต่อ 12 คนรับแทงก็ดูจะงงๆนิดหน่อย แต่เขาไม่ได้แปลกใจอะไรมาก และสถานการณ์หลังจากนี้ก็จะวุ่นวายขึ้นมาหน่อย ชัดเจนแล้วว่ามีหมาอีกตัวไม่ได้กินน้ำตาลสูตรเด็ด โปเตเอามาบอกเจมส์เพื่อให้เขาเตรียมการอะไรบางอย่าง จากนั้นไม่ทันไรโปเตก็หันไปเห็นกาซิยาส เขากำลังคุยโทรศัพท์กับเอบิฟาเนียล บอกไปว่าผมเจอแม่สาวเตเรซ่าแล้ว ถ้าคุณอนุญาตผมอยากจัดการเธอ อันที่จริงโปเตไม่ต้องมาบอกก็ได้ครับ เตเรซ่าเห็นแววตาหมอนั่นเธอก็รู้แล้ว ทางเดียวที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นคือเตเรซ่าต้องชิงลงมือก่อน ในขณะที่การแข่งม้าเริ่มต้น คนของกาซิยาสก็กระจายกำลังออกค้นหาตัวเตเรซ่า สองเหตุการณ์นี้จะสลับกันไปมา ทันทีที่พวกม้าถูกปล่อยน้ำตาลวิเศษของโปเตมันก็ทำงานตั้งแต่โค้งแรก เจ้าบลังโกกับม้าเบอร์ 4ออกนำอย่างเห็นได้ชัด เมื่อผ่านโค้ง 2 ก็เป็นการแข่งกันตัวต่อตัว หากปล่อยไว้ก็มีแต่ต้องลุ้นให้เจ้าบลังโกเข้าเส้นชัยก่อน แต่คำว่าลุ้นมันเสี่ยงเกิน เจมส์ขึ้นมาหาจุดเหมาะพร้อมกับ sniper เก็บเสียง บรรจุกระสุนยาง ยิงไปที่ขาของเจ้าม้าเบอร์ 4 นั่นเปิดโอกาสให้เจ้าบลังโกเข้าเส้นชัยไปได้อย่างฉิวเฉียด ทันทีที่ชนะเดิมพัน เตเรซ่าก็รีบตรงมาที่จุดรับเงิน ขอรับรางวัลของกามิล่าวากัส พี่คนรับแทงก็ดูจะงงๆนิดหน่อย พวกเธอเพิ่งได้เงินไปตั้ง 12 ล้าน ทำไมไม่ยิ้มแย้มกันบ้างเลย นั่นไม่แปลก เพราะเตเรซ่าเล่นตุกติก และเธออยากจะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ในจังหวะนั้นหญิงสาวที่ให้น้ำตาลม้าก็โผล่มา เธอเป็นลูกสาวของคนรับแทงครับ นับตั้งแต่วินาทีนั้นโปเตก็เตรียมพร้อมสำหรับการนองเลือด เธอบอกกับคุณพ่อไปว่า ถามคุณลุงคนนั้นให้หน่อยสิว่ามีน้ำตาลก้อนอีกไหม เราอยากป้อนให้หมา ทุกอย่างมาดูทะแม่ง ก่อนน้ำตาลกลิ่นแปลกกับเงินสดที่มีน้ำหนักผิดปกติ คนรับแทงรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเตเรซาแต่เขาช้าเกินไปเตเรซาชิงลงมือก่อน ฟังนะ นายให้เราพนันด้วยเงินปลอม ไม่ว่ายังไงหัวหน้าของนายก็จะโทษนาย รู้นะว่าจะเป็นยังไง นายได้ตายแน่ ไม่หัวหน้าแก๊งก็เขานี่แหละที่จะฆ่านาย โอกาสเดียวที่จะรอดคือมากับเรา คิดถึงลูกสาวเข้าไว้และทุกอย่างจะดีขึ้น พอมีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้อง พี่คนรับแทงก็ไม่มีทางเลือก ต้องยอมไปกับเตเรซ่าแต่โดยดี ระหว่างที่พวกเขากำลังหนีไปพร้อมเงิน 12 ล้าน คนของกาซิยัสก็ตามมาติดๆนั่นบีบให้กลุ่มของเตเรซาต้องแยกตัว เธอหนีไปกับคนรับแทงก่อน ปล่อยให้หน้าที่เก็บคนของกาซิยัสเป็นของเจมส์และโปเต ถึงสองคนนี้จะไม่ค่อยได้คุยกันมาก แต่กลับเข้าขากันอย่าบอกใคร บทสรุปของงานแข่งม้า เตเรซาผ่านมันไปได้พร้อมกับเงินสด 12 ล้านดอลลาร์ เจมส์กับเตเรซานัดพบกันระหว่างทาง แต่ประเด็นก็คือเตเรซาปล่อยคนรับแทงม้านั้นหนีไปพร้อมกับเงิน1 ล้าน เธอสัญญากับเขาไว้ว่าจะไม่ทำให้เดือดร้อน ซึ่งในทางตรงกันข้ามการกระทำของเตเรซาไม่ต่างจากการปล่อยพยานให้หนีไปได้ เจมส์ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แน่นอน เรามาทำความเข้าใจสถานการณ์ของ DEA กันก่อน ความคิดที่จะใช้กูเอโลสาวให้ถึงตัวกามิล่ามันเป็นของอลอนโซ เขาเชื่อว่าสักวันกูเอโลจะไปหาเตเรซาและเตเรซาจะพาพวกเขาไปหากามิล่า แต่นี่มันก็นานแล้วครับยังไม่มีความคืบหน้าเลย ที่แย่ไปกว่านั้นฟินเนอร์หัวหน้า DEA เพิ่งได้รับแจ้งเบาะแสเด็ดๆจากกล้องวงจรปิด มันเป็นภาพของเตโอกำลังควงน้องหนู แบบนี้ต่างหากที่เรียกว่าเบาะแส เพราะงั้นเป้าหมายต่อไปคือเตโอ ระหว่างที่เตเรซ่ากำลังกลับไปที่กบดานก็มีเบอร์ปริศนาโทรเข้ามา มันน่าอึดอัดตรงที่ว่าเป็นกูเอโลหรือเปล่า หากใช่จริงๆ มีหวังได้เป็นเรื่อง แต่ไม่ต้องห่วงครับเป็นโทนี่ลูกชายของเบลนดา เขาข้ามกลับมายังเท็กซัสเพื่อรอพบคุณแม่ เรื่องนี้เตเรซ่าก็คงอยากบอกกับโทนี่ด้วยตัวเอง รออยู่ที่นั่นแล้วจะไปหาให้ไวที่สุด หลังได้เบาะแสเด็ดๆ ฟินเนอร์ก็รีบตรงดิ่งมาหาเตโอ แซวไปเล่นๆว่าพี่เลี้ยงน่ารักดีนะ โตพอจะขับรถได้ แต่น่าจะเด็กเกินกว่าจะไปเลือกตั้ง คงจะคับน่าดู วินาทีนั้นเตโอรู้ตัวทันที สู้คดียังไงเขาก็แพ้ การปล่อยให้คนรับแทงม้าหนีไปได้ เตเรซาต้องมาแก้ตัวกับกามิล่า ถึงเธอจะบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์ แต่นั่นฟังไม่ขึ้น ทีนี้ฟังนะ ความภักดีน่ะ มันไม่ได้มากันง่ายๆ รู้ไหมเจมมาอยู่กับฉันได้ยังไง ก่อนที่ความวุ่นวายนี้จะเริ่มขึ้น แก๊งคาซิยัสเคยแย่งชิงอาณาเขตกับเรา เพื่อส่งสารไปให้ถึงเอบิฟาเนียล พวกนั้นจึงหันมาเล่นงานกามิล่า เจมเพิ่งออกจากราชการทหาร ไม่มีใครสนใจหมอนั่นจนกระทั่งวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพราะสัญชาตญาณหรือเพราะเขาพยายามไต่เต้า ตอนมือสังหารจะมาฆ่ากามิล่า เจมพิสูจน์ความภักดี ไม่มีอาวุธ ไม่มีคำพูดสักคำ การกระทำนั่นคือความภักดีอย่างไม่ต้องสงสัย เหตุการณ์ที่คุณได้เห็นเมื่อสักครู่ เจมตามไปเล่นคนรับแทงหมา และแน่นอนเขาเอากระเป๋าเงินที่เตเรซ่าให้ไปมาคืน ติดปัญหานิดหน่อยเงินมันหายไป เขาคงใช้มันก่อนที่เจมจะตามไปเจอ ทีนี้เราก็ปลอดภัยกันแล้ว อย่างที่บอกฟินเนอร์จงใจใช้เตโอเป็นใบเบิกทางสู่กามิล่า หากเขาขัดขืนหรือไม่ยอมทำตาม เรื่องที่เขาแอบพาสาวมาฟาดก็จะกลายเป็นคดีความ เตโอมีทางเลือกอยู่สองทาง ไปสั่งสเต็กราคาแพงหูฉี่ แล้วก็ชวนกามิล่าไปนั่งคุย ไม่ก็เราจะไปบอกครอบครัวคุณว่าคุณต้องโทษและจะหายไปสัก2-3 ปี ในตอนนั้นเตโอไม่มีทางดิ้นหลุด และเขาเลือกข้อแรก โทรหากามิล่าอยากคุยเรื่องเงินลงทุน เจอกันมื้อค่ำที่ร้านอาหารร้านเดิม ในตอนที่เตเรซ่านอนคิดอะไรอยู่คนเดียว เธอก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนไปของหมอน ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เจมเอาเงินสดกับเกมมาซ่อนไว้ โน้ตไว้ว่าสำหรับโทนี่ แน่นอนว่าเงินนั่นมันมาจากคนลับแทงหมา เจมก็แค่อยากช่วยเท่านั้นเอง ค่ำคืนวันเดียวกัน เตเรซ่าก็ขับรถออกมาอย่างเท็กซัส เพื่อบอกเรื่องสำคัญกับโทนี่ เขาเป็นเด็กฉลาด แค่ไม่เห็นคุณแม่มากับเตเรซ่าด้วย เขาก็เกิดคำถามมากมาย และมันก็ถึงเวลาแล้วสำหรับความจริง เตเรซ่าบอกหนุ่มน้อยทุกอย่างถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเบรนดา เขาไม่ถามอะไรต่อ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องรักษาแผลใจ เตเรซ่าทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วจริงๆ ความจริงแล้วเตโอเป็นคนนัดกามิล่ามาเจอที่ร้านอาหารร้านประจำใช่ไหมครับ แต่คนที่รอเธออยู่มีแค่ลุงโคล เจ้าของบริษัทของเตโอ เขามาบอกกับกามิล่าด้วยตัวเองว่าเตโอจะไม่ทำงานให้คุณแล้ว เขาหลอกคุณและร่วมมือกับ DEA ถ้าเตโอทำสำเร็จพวกเขาจะสืบสาวมาถึงผม และผมยอมไม่ได้ ที่โคลกำลังจะสื่อก็คือเตโอเคยเป็นภัยกับพวกเขาทั้งสองคน ทำไมถึงใช้คำว่าเคยใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว เหนือสิ่งอื่นใด โคลอยากแสดงให้เห็นว่าบริษัทของเขาทุ่มเทให้กับกามิล่ามากแค่ไหน แน่นอนว่ากามิล่าไม่มีเหตุผลต้องปฏิเสธ ปิดท้ายตอนนี้กันที่การนัดเจอระหว่างเตเรซ่ากับกูเอโล พวกเขาไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น แต่ในช่วงเวลาที่กำลังหวานชื่น อลอนโซเจ้าหน้าที่ DEA ก็ยังคงตามติดกูเอโลไม่ยอมไปไหน เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทัน หลัง AB Final เริ่มกวาดล้างกามิล่าก็อยู่ไม่ได้ โดนทำลายทุกอย่างตั้งแต่โกดัง คนกระจายสินค้า แหล่งนำเข้า แต่กามิล่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เธอเข้าหาคิงจอร์จทำข้อตกลงฝากให้เขาลักลอบนำเข้าสินค้าให้หน่อย ที่ยังขาดอยู่ก็คือแหล่งสินค้าหลัก ปัญหานี้แก้ง่ายๆ โดยการมาซื้อของจากพันธมิตรอย่างมานูเอล ปัญหาก็คือสถานการณ์ของกามิล่าไม่ค่อยดีนัก มานูเอลแบ่งสินค้าให้ได้แต่ต้องจ่ายสดเท่านั้น นี่ก็เลยเป็นที่มาของแผนแทงหมา ถึงจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี แต่คุณอย่าลืม หลังจากนี้ไม่ได้มีแค่ AB Funnel ที่ตามล่ากามิล่า DEA ก็พร้อมจะกระโดดเข้ามาแจมด้วยเหมือนกัน และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี